มาครับ วันนี้สหายสายเมาเรา วันนี้เรื่องหอยๆนะครับ ดูอลังการงานสร้างนะครับ อันนี้จะเป็นหอยหอยใหญ่นะครับ หอยน้ำจืดนะครับ อันนี้หอยทะเลก็จะออกเค็มหน่อยนะครับ ต้องล้างนิดนึงนะ มาจวดกันก่อน วันนี้มีแต่เรื่องหอยๆนะครับ ชน จัด อ้อ มา อันนี้น่าจะเป็นหอยเชอรี่นะครับ ซื้อที่ตลาดมา นี่ ดูเว้ย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ไป อืม จะมีความหนึบ หนึบหนึบแน่นแน่นอืมอร่อย ดูนี่ลูกใหญ่เลย นี่อนาคตว่าจะเลี้ยงอยู่นะครับ เป็นหอย อะไรนะ หอยยักษ์นะครับหอยยักษ์หอยหอยโขมยักษ์ว่าจะเลี้ยงอยู่ เป็นสัตว์เศรษฐกิจ เดี๋ยวลองกินหอยเนี่ย ลุย อืม ดูตัวเลยโคตรใหญ่เลย มามาลองหอยนี่ก่อน อันนี้เป็นหอยกาบนะครับ เขาบอกเป็นหอยทะเล นี่อย่างนี้เลย ไป อืมอืม ได้อยู่นะ มันก็ออกออกมันแน่นๆหน่อย อร่อยอยู่ นะ อืม เอาไปผัดแบบหอยลายก็ได้ ลวกจิ้มอย่างนี้ก็ดีอืมแจ่มแจ่ม กับแกล้มอย่างดีเลย อืม อืม อร่อย เอาไปก้อยน่าจะอร่อยนะครับ ก้อยใส่คล้ายๆลาบอ่ะ อืม อืม อร่อยอร่อย เป็นหอยน่าจะหอยเชอรี่แหละ <coughs> ไม่ใช่หอยโข่งหรอก หอยบ้านเราเนี่ยชน โคตรเข้ากันเลย สี่สิบดีกรีกับหอยเนี่ย เคยฟังเพลงซีเดตเพลงเพลงพีเสดิร์ดไหม จีหอยอ่ะจีหอยอ่ะนั่นแหละมาอีกตัวหนึ่ง อืม ไป อืม เจอกันคลิปหน้าเมาไม่คำนะครับสวัสดี